เปิดเผยครั้งนี้สำคัญมากนะครับ เนื่องจาก ADA ตอนนี้วาฬก็เก็บเยอะมากๆเลย และการเก็บเนี่ยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะถือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แรก และไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ แรกนะครับ มีการถือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ณ ตอนนี้ที่ราคา ADA ตก ฉะนั้นเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป เราต้องไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ มีเหรียญตัวหนึ่งนะครับ ก็หลายคนอยากให้ผมออกมานานแล้วนะครับ ผมก็ต้องดูข่าวกันก่อน ช่วงนี้ไม่มีข่าวนะครับ ไม่มีโปรเจกต์ที่ ที่ เอ่อ ตัวข่าวเนื้อมันน้อยไปนะครับ เราก็เลยไม่ได้ทำ อ่า ADA มานะครับ แต่ปัญหาก็คือว่าตอนนี้นะครับ ณ ตั้งแต่ประมาณปลายเดือนที่แล้วนะครับ ADA ร่วงจนถึงจุดสูงสุดนะครับ ที่ประมาณหนึ่งกว่าดอลลาร์ สาเหตุจากการร่วงนะครับ เนื่องจากว่ามีคนปล่อยข่าวนะครับว่า ADA เนี่ยเอาจากออกจากกระดาน eToro นะครับ หลังจากนั้น ADA ก็ไม่ละสามารถรักษาราคาได้ที่ สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดห้า ดอลลาร์ได้เลยนะครับ แล้วก็ตกลงมาตลอดเลยนะครับ และก็มีสำนักหลายสำนักก็บอกว่า ADA นะครับ ณ ตอนนี้ อ่าวาฬกำลังปล่อยข่าวนะครับ เพื่อจะช้อนเก็บ และสิ่งนี้นะครับ ข้อมูลของสยามบล็อกเชนวันนี้เป็นตัวพิสูจน์เหมือนกันว่า ADA มีวาฬเก็บจริงนะครับ ดังนั้นเขามีการนำเสนอข้อมูลตรงนี้โดยฟินบอร์ดนะครับ เขาก็ให้เห็นว่าณวันที่ สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เจ้ามือ Cardano สิบเปอร์เซ็นต์ แรกนะครับ ได้มีการถือครอง ADA อยู่ประมาณมากกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน ล้าน ADA นะครับ จากอุปทานหมุนเวียนที่มีอยู่ทั้งหมดประมาณ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบ พันล้านเหรียญนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจำนวนเหรียญ ADA นะครับ ที่ถือครองโดยวาฬ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้มีการ ถือครองเพิ่มอย่างต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นปี เริ่มต้นมาประมาณ สามหมื่น ล้านเหรียญนะครับ ในช่วงเดือนมกราคมนะครับ และจำนวน ADA นะครับ ที่ถือครองเหล่านี้ได้เพิ่มกว่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญ คิดเป็นการเพิ่มมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่น่าสนใจจากข้อมูลของ Coinmetrics นะครับ เขาบอกว่ากระเป๋าอันดับต้นๆเหล่านี้กำลังสะสม ADA มากขึ้นและสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นมีอยู่ สาม เหรียญที่วาฬกำลังถือครองและสนใจมากที่สุดในโลกของ DeFi หรือ DApp ตอนนี้ก็คือ หนึ่ง คือ Cardano สอง คือ Solana สาม คือ Polkadot นะครับ ข้อมูลนี้มาจาก Settlement นั่นเอง ดังนั้น สาม เครือข่ายนะครับ มีโปรเจกต์เยอะ มีข่าวออกมาเยอะ มีข่าวออกมาเยอะนะครับ และราคาไม่ได้ขยับไปไหนเลย เป็นเพราะว่าวาฬไม่ได้ตั้งใจจะให้ขยับนะครับ และถ้าเมื่อไหร่มันเติบโตผมเชื่อว่าการเติบโตจะเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเหรียญอะไรที่วาฬเล่น คุณก็ต้องทำใจแล้วล่ะนะครับว่าคุณจะไม่ได้กำไรจากมันมาง่ายๆนะครับนั้นการวิเคราะห์ท้ายคลิปนี้นะครับ ADA ตอนนี้ราคากำลังร่วงอยู่นะครับจากกระแสต่างๆและวาฬกำลังเก็บขึ้นเรื่อยๆนะครับรวมถึง ยังมีธุรกรรมของวาฬตัวอื่นที่ไม่ได้เปิดเผยและมีนักวิเคราะห์หลายคนก็บอกนะครับว่า ADA นะตอนนี้คนเอาไปสเต็กในยอรอยในอะไรพวกนี้เยอะแยะนะครับรวมถึง Binance ด้วยนะครับเยอะมากๆและไม่ปล่อยลงมาในกระดานเทรดทำให้ ไม่มีการช้อนซื้อขึ้นไปนะครับเพราะโดยปกติแล้วถ้าวาฬจะมีการช้อนซื้อเขาต้องช้อนซื้อเหรียญอย่างน้อย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในรอบนั้นๆนะครับคือต้องซื้อเยอะมากๆนะครับถึงจะราคามันถึงจะอัพขึ้นไปได้ฉะนั้น การหมุนเวียนในระบบนะครับของ ADA เนี่ย ตอนนี้ที่คนเข้ามาเทรดก็มีน้อยนะครับทำให้ราคามันไม่สมเหตุสมผลตามกระแสและตามโปรเจกต์ที่กำลังจะมาและเมื่อไหร่โปรเจกต์ที่กำลังจะมาเกิดขึ้นนะครับจะทำให้ ADA เนี่ยนะครับจะเติบโตอย่างรวดเร็วและระยะเวลาสั้นๆผมต้องบอกงี้ย้ำนะครับว่ารวดเร็วและเวลาสั้นๆนะไม่ได้ขึ้นง่ายนะครับขึ้นเร็ว สั้นๆถ้าใครจะเล่นใน ADA ขณะนี้นะครับก็ราคาประมาณหนึ่งจุดกว่าแล้ว ก็ลองเล่นดูและใครอยากรวยกับมันจริงๆเนี่ยคุณต้อง มีเงินอย่างน้อยหลักล้านแล้วนะครับสำหรับ ADA เพราะราคามันโตไปตั้งแต่ต้นปี เนี้ยนะครับจนมาปลายปีเติบโตเป็นหลักพันเปอร์เซ็นต์เลยแล้ว ADA ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนใครที่คิดว่าไม่คุ้มนะครับลงทุนแค่ สอง สาม สี่ แสนเองแล้วยังสเต็กไว้อยู่เนี่ยอย่าแต่เป็นแฟนคลับ ADA ผมไม่เกี่ยงนะครับแต่สำหรับใครเป็นเม่าเราก็ไม่ได้พอใจในการเล่น ADA ผมว่าคุณออกไปเถอะผมบอกประมาณนี้นะว่าคุณออกไปเถอะนะครับเพราะว่ามันจะไม่คุ้มกับคุณเพราะเหรียญมันมูลค่าโตไปบ้างแล้วนะครับฉะนั้น คุณก็ต้องออกไปนะครับ อย่า ไปโทษนู่นโทษนี่นะครับคุณเข้ามาในวงการนี้เองคุณต้องรับมันให้ได้นะครับว่า สินทรัพย์ทุกอย่างมี มหาเศรษฐีคุมและมีความเสี่ยงด้วยนั้นคุณจะอยู่กับมันได้คุณจะคุ้นชินกับมันได้คุณจะร่ำรวยกับมันได้คุณจะเป็นคนที่มั่งคั่งกับมันได้เนี่ย ผมตอบได้เลยว่าคุณก็ต้องมีกึ๋นพอเหมือนกันนะครับมีเงินด้วยมีกึ๋นพอด้วยนะครับที่จะเล่นสินทรัพย์ตามกำลังของคุณ นั้น ADA รอหน่อยนะครับใครรอไม่ไหวออกเลยผมย้ำนะครับว่า ไม่ไหวออกเลยไปเล่นตัวอื่นก่อนนะครับ แต่พอเวลาโตคุณต้องคิดนะ ว่าการโตเนี่ย ถ้าเกิดคุณเล่นเงินจำนวนที่คุณมีอยู่จำกัดนะครับ แล้วเข้ามาแบบว่อนอะนะครับ แบบแมงเม่าอะ สิ่งที่คุณได้มาก็คือว่าคุณก็จะออกจากวงการไปอย่างหมาเลยนะครับ ฉะนั้นคุณก็ต้องทำใจไว้ละ ถ้าเกิดจะเข้าในสินทรัพย์พวกนี้ คุณต้องทำใจไว้เลยว่า คุณต้องสู้กับมันให้ได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ให้กำลังใจนะ สำหรับใครที่ไม่ชอบ ADA ผมแนะนำไปเล่นเหรียญอื่นนะครับ แล้วก็คอมเมนต์เก่าๆมาผมจะซ่อนเอาไว้นะครับ จะบล็อกเอาไว้ด้วยนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ ว่าผมทำจริงหรือเปล่านะครับ ADA เป็นเหรียญที่มีคนชอบด้วยนะครับ ฉะนั้นเราจะไม่ไปทำร้ายคนที่ชอบนะครับ และทำไม่ไปทำร้ายใคร ใครไม่พอใจนะครับ แนะนำว่าไปเล่นเหรียญอื่นนะครับ ไปเล่นเหรียญอื่นเลยดีกว่านะ เพราะว่าคุณถือนานไม่ได้ คุณก็เป็นผู้แพ้อยู่ดีนะครับ ผู้ชนะคือผู้ที่ถือได้นาน และผู้มองโลกในแง่ดีนะครับ รวมถึงมองโลกอย่างสมเหตุสมผลด้วย ฉะนั้นวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Blockdit Facebook YouTube หลายกลุ่ม โดยเฉพาะหลายกลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ เรามีกลุ่ม ADA ด้วยนะ ก็ลองทักเข้าไปนะครับ ในเพจและไลน์กลุ่มละกันนะครับ ในเพจนะ แล้วผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ และสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็หวังว่า ADA นะครับ จะ go to the moon ด้วยกัน ขอสปอนเซอร์โฆษณาก่อนนะครับ ชื่อ SQADToken นะครับ เป็นเหรียญที่มีอุปทานจำกัดนะครับ มีหลักประมาณแค่ สิบ ล้านนะครับ หลัก สิบ ล้านนะครับ ผมจำตัวเลขตรงๆไม่ได้นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์นะครับ ก็ราคาสูงไปแล้ว แต่เมื่อท่านซื้อนะครับ ท่านก็จะได้ซื้อเหรียญในราคาต้นน้ำ อย่าไปรอที่ในเวลาที่คนกำลังนั่นอยู่นะครับ อรอตอนไปซื้อตอนที่มันเป็นกระแสนะครับ เพราะว่าเหรียญพวกนี้มันเป็นเหรียญต้นน้ำ ถ้าเกิดไปซื้อตอนที่มันเป็นกระแสแล้วนะครับ ก็ ก็คุณก็จะหมดโอกาสนะครับ เพิ่มพอร์ตการลงทุน นั้นแค่หลักพันสองพันนะครับ ลองใส่เข้าไปนะครับ ดูเอานะว่ามันจะเติบโตเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่พอใจก็สามารถขายออกไปได้นะครับ ผมก็บอกประมาณนี้แหละนะครับว่า อยู่ในสินทรัพย์พวกนี้คุณต้องซื้อต้นน้ำนะครับ ถ้าเกิดซื้อต้นน้ำคุณก็จะได้รับความมั่งคั่งของมัน เหรียญนี้มีการเผาด้วยนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น อ่า เรื่องของการ อ่า สังคมสงเคราะห์นะครับ ช่วยทหารผ่านศึกในอังกฤษนะครับ ก็ อ่า เงินการกุศลพวกนี้จะเอาให้ทางนู้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่า Squad Token ก็เป็นหนึ่งในใจของคุณด้วยนะครับ และผมก็หวังว่าเหรียญ ADA จะ go to the moon ไปด้วยกันนะครับ และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ